This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
Angry mobs roam the city, burning buildings.
Authorities are bracing for more rioting tonight.
There are fires burning. There are people being
He was knocked unconscious. He had severe lacerations.
A citywide emergency has been declared.
The C D C has quarantined the lower Midwestern region of the U S.
Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella Corp. It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil 3 ฉบับ Remake นะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ในค่ำคืนที่มีพายุฝนตกกระหน่ำลงมา อ่าฮะ ปิดหน้าต่างซะหน่อย อืม เดี๋ยวฝนมันสาด ฝนมันเข้ามาข้างในเดี๋ยวโดนทีวีแล้วไฟมันจะช็อต เฮ้ ว่าไปนั่น อ่า ในภาคนี้เราจะได้รับบทเป็น jill valentine นะครับ และนี่ก็คงเป็นห้องของ jill อืม jill ซึ่งเป็นตำรวจกำลังตามสืบเสาะหาเบาะแสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Umbrella Corporation อ่าฮะ อ่า อ่า กดอะไรไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไรกดได้ใช่ไหม โอเค ตู้เย็น นี่สินะ ห้องน้ำ อ่า เราต้องมาปิดน้ำ คัตซีนครับ จบ อ้าวไม่ใช่ <laughs>
Fucking hell.
แม่นึกว่าจะจบซะแล้ว
Gets worse every night.
อย่างนั้นเหรอ อ่าฮะ เมื่อกี้เป็นฝันร้ายของ jill นะครับ อ่า ตรงนี้กดได้
Three more days, then I can kiss this town goodbye.
อืม แสดงว่าวันนี้วันที่ยี่สิบแปด อีกสามวัน jill จะต้องการออกจากที่นี่ สวิตช์ไฟ เอ๊ะ รูป อ่ะ เป็นบันทึกของ jill นะครับ อ่า Resident Evil 3 อันนี้ผมได้ลงม็อดภาษาไทยเอาไว้นะ เพราะฉะนั้น เชิญอ่านกันเอาเองนะครับผม ถ้าใครอ่านไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็อ่านต่อได้นะ เผื่อผมอ่านเสร็จก่อนอะไรอย่างนี้ โอเค อืม ตื่นมาก็ยังคงเป็นกลางคืนอยู่ แค่มันไม่มี เอ่อ พายุฝนเท่านั้นเอง โอเคครับ ห้องนอนก็เหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตรงนี้มี อ่า ตอนจดหมาย อ้าว ลืมอ่าน ขอโทษ <laughs> คนปิดเฉย เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้มีอันนึง อืม เป็นข้อความจากเพื่อนร่วมงาน แบรดวิกเกอร์เป็น เป็นคนส่งจดหมาย อ่า ข้อความฉบับนี้มา พิซซ่า อันนี้พิซซ่านี่คืออะไร อืม แกงหน่อไม้เหรอ <laughs> อ่า ตรงนี้มีอะไรไหม ตู้เย็น อุ๊ย กินอะไรได้บ้างอ่ะ อ้าว ให้เปิดดูได้อย่างเดียวเหรอ สวย อุ๊ย มืดจัง โอเค เปิดไฟครับ โอเค แค่ส่องกระจกนะ แล้วก็ มีเสียงโทรศัพท์ขึ้น
Who could that be?
ฝั่งนู้นสินะ โอเค ไปครับ ใครกันนะ มันช่างโทรมาตอนดึกดื่น
All right, I'm coming. Hello?
Jill, are, are you okay?
Brad, is that you?
Listen, you gotta get out of there.
What are you talking about?
I don't have time to explain. You gotta get out of there right now!
All right, let me grab my... What the hell is that thing?
ฮะ เอาแต่เริ่มเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน ยังไม่ทันได้ตั้งหลักตั้งตัวอะไรเลย อะไรกันมาน่า nemesis ครับเจ้าตัวนี้ มันคือ nemesis มันออกมาตามล่าหน่วยสตาร์ทุกคน อ่าฮะ และ jill เองก็เป็นหนึ่งในหน่วยสตาร์ โอเค
Gotta get out of here.
เฮ้ย กระตุกกระตุก อ๋อ มันกระตุกเพราะ save โอเค ไปไปไป ลงชั้นล่าง อ่าฮะ เฮ้ย มีใครเกาะอยู่
No way.
ไปเลยไหมเพื่อน แต่ไปก่อนนะ ไม่ว่างช่วยหรอก โอเคครับ ไปครับ ไปตามทางที่มันได้วางเอาไว้ เออโอเค ไปต่อครับ ประตูออก ทางออกอยู่แค่เอื้อม มันไม่เคยมีอะไรง่ายเลย จริง โอเค อย่างน้อยเราก็ออกมาข้างนอกได้ ถึงจะยังไม่ถึงพื้นก็ตาม ใกล้แล้วสินะ บันไดอยู่แค่นี้ โอ้โห ไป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 ขาก็เจ็บจิ๋วเอ้ย ไปไปจะถึงจะถึงจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียว เออ อืม ซากตึกช่วยชีวิต โอเค เปิดหัวมาก็เอาเลยเลย เอาละครับ ตอนนี้ทั้งเมืองกำลังเกิดความวุ่นวาย จากเชื้อไวรัส
Jill? Over here!
Brad!
You okay?
What was that thing?
Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town. You and me. I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are.
How did this all happen so fast?
โอเคครับ เราต้องตาม
I don't know.
นายแบรดคนนี้ไป
One fucked up thing always leads to another. It's like Arklay on steroids. Hey! Hey, wait! Down here!
โอเค กดวิ่งได้ นี่คือโรงหนังจริงนะ ไปวิ่งก็วิ่ง วิ่งก็วิ่ง วิ่งก็วิ่งอุ๊ย
I better be dreaming.
เราวิ่งมาเจอกับอะไรเนี่ย
This many people be infected. Brad! Here they come!
In here!
There's so many.
ไปสิครับ อยู่ทำไมล่ะ แบทเปิดประตู มึงก็ยืนหลอมเมื่อประตูรอวะ เออ ปาใส่เข้าไป
Door behind you, go! Oh!
Don't think about it. We're gonna make a run for it!
Come on, Jill. We know how this ends.
No, I don't.
Are we still a team?
Always.
Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go!
I'm sorry, Brad.
โอ้ยโคตรพระเอก โอเคครับ ต้องไปทางทางนี้ไหม ปืน ขอหน่อยนะ ขอปืนหน่อยครับ ขอบคุณครับ ฮะ แกสินะที่จะเป็นศพแรกของฉันในวันนี้ สามนัดเน้นๆโอ้เปลืองกระสุน จริงๆ ไม่ต้องยิงก็ได้นี่หว่า ก็แค่วิ่งหนีไป <laughs> เปลืองกระสุนไหมเนี่ย เออ อืม จำตะแกเก่ง อย่าเพิ่งออกมา เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งออกมา ต้องไปซ้ายใช่ไหม ใช่ มีประตู ไปครับ เอ่อ เสียงฮอ โอเค
Parking garage. Got it.
โอเค เราขึ้นไปดาดฟ้าใช่ไหม
Sir, are you all right?
Uh, stay back! Don't come any closer!
Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety.
What safety? I'm not going out there!
The parking garage isn't far. I can take you there.
The only safe place is in here!
เอ้า ลุงไม่ไปด้วยกันเหรอ
Sir, what's your name? I can't just leave you behind.
It's Dario Rosso. And yeah, right. You just want to steal my safe house.
<laughs>
Get your own, Missy.
Missy?
โอเค ตามใจลุงแล้วกัน กูไปละ เอ่อ โอ๊ย อะไรอะ หมา หมา โอ้ ตรงนี้ก็มี รั้ว อย่าพังนะโว้ย โอเค เหมือนจะ เหมือนจะไปได้ ไปได้ ไปได้ต่อไป ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ วิ่งนะโว้ย ไป อย่าพังนะ โอเค ตรงนี้มีลิฟต์ โอเค ลิฟต์ เปิดประตู เออ ต้องยิงใช่ไหม ชิบหายแล้วกระสุนจะพอยิงไหมเนี่ย เอ่อ ถอยตั้งหลัก มันต้องยิง ยิงต้องยิงตัวนี้ว่ะ ยิงขาได้ไหม ยิงขา ชิบหายกระสุนหมด จุกอ๊บ ตอกไปหนึ่งดอก ยัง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 โดนถักถากโดนถักถาก เหี้ยกระสุนก็หมด ไป ยังจะมาอีกเหรอ นี่ตีแม่งซะเลย คือชั้นบน
Come on.
กระสุนก็หมดจิ๋วเอ้ย ซอมบี้ก็เพียบ อย่างน้อยก็ได้พักหายใจหายคอ อ่ะฮะ อ่า ฮอมารับแล้ว
Hey! Down here!
โอเค วิ่งแบบ วิ่งแบบไม่ต้องคิดชีวิตครับ ตอนนี้ วิ่งเข้าไป ถึงฮอให้เร็ว เออ ยังพูดไม่ทันจบเลย อือหือ nemesis มา มันตามมา
Sorry.
โอเค เรามีรถ เรามีรถ สตาร์ท ไป อ้าว กดเองเหรอ <laughs> ไม่ติด โอ้โห ตามสูตรฉบับหนัง เป๊ะ
Start, damn it!
ไม่ติด ลองทีที่สาม อ่า
It's my turn, bitch!
ตามสูตรหนังสยองขวัญเป๊ะเลย ชนแม่งเลย เฮ้ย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 ต้องกดค้าง โอเค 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 ยังไง กดค้างแล้วยังไง แข็งใจไว้ jill แข็งใจไว้ เหยียบคันเร่งค้างเหรอ โอเค ตกไปด้วยกันเลย โอเค โอเค โอเคไหมนะ ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่ โอ้ คนอึดตายยาก ไอ้ nemesis นี่มันก็อึดเหมือนกันว่ะ เราตกมาในรถแล้วนะ เรายังดี แต่มันตกมามันไม่มีอะไรป้องกัน มันยังลุกขึ้นมายืน รถระเบิดมันก็ไม่เป็นไร อะไรอะ ถอยเหรอ ถอย ถอย มีแต่ไฟ ถอยไปไหนได้มั่ง ไม่นะ
Hey! Fuckface!
<laughs> ไอ้หน้านอน <laughs> โอเค หนวดมันเอาเรื่องว่ะ นี่ไง เต็มเต็มเน้นเน้น จุกอกไหมล่ะเพื่อน
Hey, easy, lady, I got you.
Who are you? What are you doing?
Name's Carlos, and I'm saving you. Come on, let's get you someplace safe.
ขนาดตายไม่ยังคุกเข่าเลยnemesis อย่างเอา
I think we're in the clear.
Hope so.
We've been bringing survivors here.
Here where?
My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe.
I'm fine.
Personal space. Okay, I get it. Let's go.
อ่า
Oh, come on.
โอเค เราต้องไป กับคาร์ลอส
Who's the dipshit that closed this?
เฮ้ย โปสเตอร์ หนัง
Sorry, we're gonna have to go around.
Hey, what do you know about that monster?
Nothing. I've never seen anything like it. But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man?
No thanks. He's all yours.
Listen, I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. U B C S for short.
Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this!
Whoa, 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 whoa. What are you talking about? Look, you don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming? Come on, it's this way.
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of R P D, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine.
It's Jill.
Nice to meet you, Jill. I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians.
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the hundred thousand civilians will wind up dead. Uh, correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone.
All right. I'm in. But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
Okay, first things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there.
All right.
โอเค แค่นั้นใช่ไหมเอ่อ
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
นี่ไงทางออก
Nothing that I
โอเค น่าจะเป็นทางนี้ เอ๊ะ นี่คืออะไร คู่มือสร้างกระสุน อ๋อ อันนี้ไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ เอ้ย กระสุนปืนกล เอ้า มีปืนกลด้วยเหรอวะ อืม อืม ไม่ใช่สิ จะใช้ ไม่ใช่สิ จะคีย์ลัดหนึ่ง โอเค มีปืนกลนี้ก็ดีนะ ต้องเล็งเอ้ย อุ้ยเกือบพลาดไป นี่น่าจะเป็นกล่องบาซูก้าใช่ไหม โอเค สบายสบายไปครับ มีปืนกลมาให้อย่างนี้ก็จะเอ๊ะ เกมเมอร์ ไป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  ทางนี้สินะ อืม ตรงนี้ ไม่น่าใช้ น่าจะขึ้นข้างบน โอเค แล้วตรงนี้มี มีอะไร อืมมีหนังสือพิมพ์ว่ะ เอาอ่านสักหน่อย โอเค ไปต่อครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการติดเชื้อแพร่ระบาด ผู้ที่ป่วยนั้น
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
โอเค เราต้องไป ทำให้ไฟฟ้าในเมืองนี้ติดใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ตรงนี้มียา โอ้ย ของเพียบ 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 อ่า ผงดินปืน ดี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  ผงดินปืน ดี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  อืม ผสมไอเทม ดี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  ผสม เพื่อเอากระสุนปืนพก ดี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  อืม มีดกดสี่อ่ะ มีดกดสี่ โอเค พก โอเค โอเค เฮ้ย เอ้า มีสีแดงก็ไม่บอก <coughs> ผสมอีกทีได้ไหม ผสมอีกทีได้ไหม ไม่ได้แล้วว่ะ ได้แค่สอง ได้แค่สองชิ้น ตรงนี้มีกล่อง ซึ่งมันล็อก ไม่เป็นไร ถือปืนพกไปก่อนดีกว่า อ่า มีที่เซฟใช่ไหม โอเค นี่คืออะไรเอ่ย อ่านก่อน อ๋อผสมยาโอเค กล่อง กล่องเปล่า เอ่อ เอา อันนี้เก็บไป เอ๊ะปืนกลก็เก็บไปก็ได้มั้งน่าจะ ติดไปแหละเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวขอดูนี้แป๊บนึง น่าจะเป็น puzzle เลยสักอย่าง อืมแต่มันคุ้นๆเหมือนกับ ในภาคเก่า
It almost looks like I could get this working if I plug in the right
อ่าต้องเอาหาอะไรมา ใส่
whatever it is.
ใช่ใช่ โอเคงั้นก่อนที่จะไปต่อเรา save กันก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันทุย เราค่อยมาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ